สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะ วันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยเราก็จะเจอกันเป็นคาบที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้การเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็น่าจะมีความพร้อมมากขึ้นนะคะสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะคะ อ่านคำพื้นฐานคือคำที่ 1 ถึงคำที่ 16 นะคะ มีนักเรียนหลายคนนะคะ ก็ส่งผลการอ่านกับผู้ปกครองนะคะ มาให้คุณครูแล้วนะคะ ก็ถือว่าการอ่านของนักเรียนกับผู้ปกครองนะคะ ที่อ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ถือว่าอยู่ในระดับดีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาตามงานนะคะ ทบทวนของคาบที่แล้ว จากการอ่านกับผู้ปกครองที่บ้านกับการอ่านกับคุณครูนะคะ จะรู้ว่าผลการอ่านเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูนะคะ จะมาเทสการอ่านกันนะคะ ซึ่งแนวการปฏิบัตินะคะในคาบนี้นะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ ว่านักเรียนจะต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ซึ่งคาบที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการอ่านบัญชีคำพื้นฐานนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบการอ่านก็แล้วกันนะคะ โดยจะเอาคำที่ครูสอนอ่านไปเมื่อวานนะคะ ก็คือคำที่ 1 ถึงคำที่ 16 นะคะ ซึ่งในการทดสอบการอ่านในวันนี้นะคะ ที่นักเรียนจะต้องมาสอบอ่านกับคุณครูเนี่ย เราจะมีวิธีการดังนี้นะคะ ก็คือ ให้ผู้ปกครองนะคะ นัดหมายเลยนะคะ วันนี้หลังจากที่ได้รับตารางเรียนแล้วก็ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ให้นัดหมายเวลาที่ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ สะดวก ที่จะสอบกับคุณครูนัดหมายมาทางไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ โดยช่วงในการทดสอบนะคะ ก็จะเป็นเวลาตั้งแต่ 9:30 นจนถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ให้อยู่ในช่วงเวลานี้นะคะของการสอบ ให้ผู้ปกครองแจ้งเวลาที่ผู้ปกครองสะดวกนะคะ ห้ามเกินช่วงเวลานี้นะคะ แจ้งมาที่คุณครูไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะโทรศัพท์โทรไลน์นะคะ เราจะวิดีโอคอลกันระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะคะ ซึ่งจะได้ทดสอบการอ่านกันก็ ตอนนี้นักเรียนก็เห็นหน้าครูมา2วันแล้วนะคะ วันนี้ครูก็จะติดตามไปดู หน้าตานักเรียนบ้าง คิดถึงนักเรียนแล้วนะคะอยากจะดูว่าเนี่ยเวลาอ่านกับครูเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็ ก่อนจะถึงเวลานะคะ เตรียมความพร้อม เตรียมให้ชัดนะคะ ก็บัญชีคำพื้นฐานเตรียมไว้นะคะ การอ่าน แล้วก็โทรศัพท์นะคะ ก็ ให้อยู่ในที่ที่มีสัญญาณนะคะ สัญญาณของอินเทอร์เน็ตมันจะได้ไม่ขาดหายนะคะ แจ้งเวลาที่ชัดเจนมาให้คุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะคะ และคุณครูจะโทรติดต่อไปนะคะ ค่ะ เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นัดเวลามาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะทางวิดีโอคอลนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ต้องไว้แค่นี้นะคะ แล้ว ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการทดสอบการเขียนนะคะ ให้เด็กๆไปเตรียมตัวไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกันที่วิดีโอคอลนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ